โอ้ของขวัญชิ้นใหญ่นะเนี่ยอันนี้
ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดตัวเองแหละ อนุมัติไวมาก ไม่คิดว่าจะอนุมัติเร็วขนาดนี้สิบบาท
แค่นั้นเลยของตรงของแต่งอะพี่
ใช่ ไม่ได้เสียเลย
ไม่มีเลยนะนี่ครับซื้อรถไม่เห็นรถสวัสดีครับสวัสดีครับนี้เราเดินทางมาจากไหนจ๊ะ
ชลบุรีค่ะ
กี่กิโลประมาณ
สี่ร้อยห้าร้อย
ไปกลับเป็นพันโลเลยนะทำไมถึงตัดสินใจมาที่นี่ครับ
<laughs> เซลล์บริการดีค่ะ มีตอบแชทตลอด
อ๋อ
แล้วก็รถมีให้เลือกเยอะค่ะ
แล้วเป็นไงได้โปรโมชั่นอะไรจ๊ะ
โปรช่วยผ่อนค่ะแล้วก็โปรแบงค์สิบแลกแสนใช่ค่ะได้ค่ะ
ใช่ไหม ได้จริงไหม ตามนั้นนะงานลูกค้าไม่มาไกลขนาดนี้คันนี้ใช้เงินออกรถไปทั้งหมดเท่าไหร่
สิบบาท
แค่นั้นเลยของตรงของแต่งอะพี่
ใช่ ไม่ได้เสียเลย
ไม่มีเลยนะโอ้ต้องมาหาป๊อปแหละถ้าได้ขนาดนี้นี่นะครับก็เป็นตัวซิตี้ด้วยแล้วออกยากไหม
อืม อนุมัติไวมาก ไม่คิดว่าจะอนุมัติเร็วขนาดนี้
นี่เนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
หนูเหรอยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าปี อันนี้
ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดตัวเองแหละ เอ้ธันวานี้ก็ยี่สิบห้า
โอ้ของขวัญชิ้นใหญ่นะเนี่ยแล้วปีหน้าซื้ออะไรกันเนี่ย
พี่ พี่น่าซื้ออะไรเธอ พี่น่าซื้ออะไร
อ้าวเครียดเลยโอ้พี่ไม่น่าถามผมเลย <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับได้ครับอ่ะที่บอกครับออกรถกับป๊อปสิบบาทแต่งหนักจัดเต็มไม่ฟรีไม่มีคิดเพิ่มเอาแบงค์สิบมาได้หนึ่งแสนแล้วมีทองให้อีกสองเส้นนะอยากได้นี้กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากได้แล้วโทรเข้ามาที่เบอร์
ศูนย์หกสาม เจ็ดเจ็ดสาม ห้าหนึ่งสองแปด ครับ ติดต่อมาที่ แอท หนึ่งสองสาม บี ครับ